ไม่อยากจะโม้ว่าทำเลดีแค่ไหน สามเก้าถึงถนน Ekkamai ครับผม
ใช่ครับเขาติดถนน Ekkamai เลยเพราะที่นี่คือ Reference Ekkamai นี่เองครับผมก่อนไปดูตัวห้อง
แล้วทำเลก็ดีนะ เดี๋ยวขึ้นแผนที่ให้ดู
คือที่เนี่ยเขาอยู่ใจกลาง Ekkamai เลยเลี้ยวซ้ายเจอ Donki Mall เลี้ยวขวาเจอ บี ที เอส Ekkamai
ไปดูข้างในกัน
เขามีห้องตัวอย่างสอง type นะเดี๋ยวพาไปดูแบบที่ฮอตที่สุดเลย one bedroom
แล้วเขามีกระจกบานสไลด์ให้แบบนี้เลยนะครับผม ส่วนห้องน้ำเนี่ยจะเข้าจากทางนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า เข้าจากห้องนอนก็ได้ครับผม
ในส่วน living space เนี่ยให้พื้นที่มาแบบกว้างมากๆ และยังมีระเบียงขนาดใหญ่ที่ออกไปใช้งานได้จริงได้ด้วยนะครับผม ส่วน master bedroom เนี่ยแยกออกมาต่างหากนะพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยมีโซนแต่งตัวให้แบบนี้ด้วยครับ แล้วที่นี่เขาให้มาเป็น fully furnished เลย ไม่ว่าจะตู้ built in hood หรือเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยมีให้หมดแล้ว
แล้วโซฟายาวตัวเนี้ยที่มีลิ้นชักด้านใต้อะเขาก็ให้โคมไฟจาก NORSE เขาก็ให้
โต๊ะหมุนหัวเตียงจาก NORSE
เขาก็ให้เหมือนกันนะ
หรือแม้แต่
ฐานเตียงเขาก็ให้ครับ
และอีก type หนึ่งก็จะเป็นห้อง two bedroom ครับผม จะบอกว่าห้อง two bed ที่เนี่ยเขาให้มาค่อนข้างใหญ่เลยนะ จะอยู่กันแบบครอบครัวเนี่ยยังได้เลย แล้วโครงการนี้สูงกว่าตึกรอบข้างหมดเลย ไม่มีตึกไหนมาบังวิวด้วย แล้วยิ่งบนดาดฟ้าเขาเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่อะวิวก็จะดีแบบนี้เลย แถมส่วนกลางด้านล่างเขาเป็นพื้นที่สีเขียวด้วยนะครับผม ทั้งหมดนี้เริ่มต้น ห้าจุดเก้าเก้า ล้านเท่านั้น
ใครที่สนใจนะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการก่อนได้เลยนะครับ